สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่น่าภูมิใจของชาวไทยเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าช่วงนี้เราอาจจะมีประเด็นกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ชอบมาบลัฟเราอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าเพื่อนบ้านฝั่งไหน ก็จริงๆ นอกจาก เพื่อนบ้านประเทศนี้ก็ยังมีบางประเทศที่เข้ามาแจมด้วยครับผม เรื่องของเรื่องเลยก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่อาจจะมีซอฟต์พาวเวอร์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนไทยเรื่องของชุดไทย เรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรม เรื่องของมวยไทยที่เป็นแหล่งเหมือนเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ชอบมานะครับแต่ว่าก็อย่างที่ทราบบางทีเพื่อนบ้านก็ชอบมาบลัฟเราเหมือนกันว่าเฮ้ยในช่วงไตรมาสนี้นะมาประเทศเขาเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะแล้วก็มีการบอกของเราเข้ามาน้อยแล้วบางทีมีการจัดอันดับซึ่งอันดับแบบเป็นทางการจากเว็บต่างประเทศเนี่ยของเราอยู่อันดับนี้ แต่เพื่อนบ้านนี้ก็มากดอันดับให้เรานะครับ ล่าสุดก็มีการจัดอันดับจาก CEO Magazine ซึ่งเป็นนิตยสารที่เรียกว่าเป็นนิตยสารที่มีคนดูค่อนข้างเยอะนะคนอ่านก็ มันเป็นเครือข่ายย่อยของทาง CEO World ก็มีการจัดอันดับให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับความนิยมอันดับที่ 1 เลยทีเดียวนะครับ ก็คือได้รับความนิยมจากชาวต่างประเทศมากที่สุด ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจมากๆ เพราะว่าคะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงมาก เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับว่าเป็นอย่างไร โดย CEO Magazine ก็ได้มีการจัดอันดับตามนี้ครับ World Best Country to Visit in Your Lifetime 2024 2024 นะครับ ก็คือเป็นประเทศที่ดีที่สุดที่ควรจะไปเที่ยวในชีวิต ซึ่งอันดับหนึ่งก็เป็นของประเทศไทยครับ คะแนนต้องบอกว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวก็คือ 72.15 ขณะที่อันดับ 2 ก็เป็นประเทศกรีซนะครับ อยู่ที่ 67.22 ก็ห่างกันอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็อันดับ3เนี่ยก็เป็นอินโดนีเซีย โดยที่อินโดนีเซียเนี่ยอาจจะมีเกาะเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ อันดับ 4 ก็ ประเทศโปรตุเกส อันดับ 5ศรีลังกา อันดับ 6 เซาท์อเมริกาก็คือทวีปนะครับ อันดับ 7 เปรู อันดับ 8 อิตาลี อันดับ 9 อินเดีย อันดับ 10 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ อันดับ 11 ฝรั่งเศส อันดับ 2 อันดับ 12 อังกฤษ อันดับ 13 อะไรสักอย่างนะครับ โบลาโบลา อันดับ 14 สหรัฐ แล้วก็อันดับ 15 เนี่ย สเปน ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องของสื่อสากลหรือสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยจะจัดอันดับเรื่องของประเทศที่น่าท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆ ไทยก็จะอยู่อันดับต้นๆ สมมุติว่าถ้าไม่ใช่อันดับหนึ่งก็อาจจะประมาณสัก 2 3 4 5 อะไรตามนี้ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นเสน่ห์ของคนไทยที่เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเมื่อไปเที่ยวแล้วเขาก็เอาไปพูดถึงกันก็เหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม ความมีน้ำใจของคนไทย เรื่องของ ค่าครองชีพ ซึ่งก็อาจจะถูกกว่าด้วยเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทย เรื่องของมวยไทย เรื่องของชุดไทย เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือทะเลหรืออะไรต่างๆ หรือเมืองเก่าเนี่ยมันก็มีสิ่งดึงดูดเยอะ <laughs> ซึ่งข้างบ้านเนี่ยพยายามจะโจมตีเราอยู่นะตอนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามพยายามทำให้เราเสียหายอย่างชุดไทยนี่ก็พยายามจะเคลมเราจังเลยนะครับ มวยไทยนี่ก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นต้นตำรับเรื่องแล้วก็เรื่องของพวก โขนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีเช่นกันเขาเป็นต้นตำรับ แล้วก็เรื่องภาพรวมๆบางทีเขาชอบโจมตีทางฝั่งประเทศไทยว่าประเทศไทยมีมิจฉาชีพมีอะไรนู่นนี่บ้านเมืองสกปรกอะไรต่างๆ เยอะแยะนะครับมากมายก็ว่ากันไปแต่โดยรวม คือไอ้พวกสิ่งไม่ดีเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีน้อยมีมาก แต่โดยรวมเนี่ยก็คือชาวต่างประเทศก็ถือว่ายังประทับใจประเทศไทยอยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ